สวัสดีค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้ว ป้าลุงไปภาระธุระหลายอย่างนะคะ สุดท้ายก็มีเลย เอาปลามาอีกพี่น้อง ยังบ่น้อ คราวนี้เอาปลาดุกนะคะ เอาปลา โอ้โห บ่อปลาทับทิมของยาย เอ้า ทำไมน้ำมีน้อยจังเลยอะ ปล่อยน้ำมาอีกเลย น้ำน้อย มันหัวบ่ตา
อ๋อเปิดใส่ซ้ำนั่นเรานั่นจะเปิดใส่หลาย
ทำไมไม่เปิดใส่เยอะๆ เขาบอกเอาลงได้เลยเหรอ
จะลงได้เนี่ยนะไก่มันคุ้นเคยกับน้ำนี่
โอ้ ถ้าน้ำน้อยมากๆ เดี๋ยวมันก็จะไม่อยู่แล้ว มันร้อน
โอ้บ่หอนเอาน้ำ
ดูน้ำมัน ถ้าน้ำร้อนมันก็ไม่อยู่เด้ เอามาปล่อยทางโฮมพี่ ไม่รู้เนาะ ดูดูดู โอ้โห คุณลุงหยิบนางยางขึ้นมาแน่ จะถิ่มลงไปในบ่อ อ่า รู้สึกน้ำก็น้อยอยู่เนาะ นั่นนั่นนั่นอีกละ ตั้งหลายอัน
อืม ออกไป
เอาขึ้นมาอีกนะเส้นหนึ่งอยู่ในหัน ปลาสิกิน อันนี้ก็ โห ยังไม่ออกมานะคะ เขายังไม่คุ้นเคยกับน้ำใหม่เนาะ เออ อย่า บ่ต้องเทให้เขาออกมาเองแล้วมึง ยังไม่คุ้นเคย ยังไม่คุ้นเคย ลุ้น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 ว่าเขาจะออกมาไหมนะคะเนี่ย ว้ากำลังลอยดองดองออกมาแล้วพี่น้อง กำลังลอยดองดองดองออกมาแล้ว เฮ้ย ไม่รู้จักทางออกแล้ว ตะแคงตะแคงตะแคงให้เขาหน่อยแล้ว กระตุ้นหน่อย โอ้โห ออกมาแล้ว ออกมาแล้วตัวหนึ่ง ลอยดอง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 ไปแล้ว ลอยดองดองดองไปแล้วพี่น้อง โอ้โห มาลุ้น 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 ลุ้นลุ้นมากเลย เอา อันนี้คือบ่อปลาทับทิมของป้านะคะ ตอนนี้มันไม่มีแล้วล่ะ ไม่อยู่นะคะ ปลาทับทิมไม่อยู่ ก็เลยลองไปเอาปลาดุกมาลองดู เมื่อก่อนนี้ปลาดุกเขาก็อยู่ได้แหละนะ ที่บ่อตรงนี้ แต่น้ำตอนนี้น้อยอยู่ น้ำต้องเยอะกว่านี้ กำลังทำความรู้จักกับน้ำ กำลังทำความรู้จักกับแหล่งที่อยู่ใหม่นะคะ อืม กำลังล่องลอยละล่อง ลอยละล่องออกมาแล้ว กำลังลอยละล่องออกมาแล้ว ออกมาเลย ออกมาเลยจ้า นี่คือ บ่อความลึกนะคะ แต่ว่าน้ำ ยังน้อยอยู่ อย่างน้อยต้องมีครึ่งหนึ่งนะคะ อย่างน้อยนะ ต้องมีครึ่งหนึ่งแหละน้ำ อันนี้มันจะอยู่ก้นบ่อแล้วนี่ เขาไม่ออก ไม่ออกก็กระตุ้นให้เขารู้จักทางออกหน่อย มีแต่ มี มีแต่พากัน เอ่อ ว่ายกลับคืนไปในก้นถุงนะคะ เออ มีแต่พากันว่ายกลับเข้าไปในก้นถุง ไม่ยอมว่ายออกมาที่นอกถุงเลย ทำไมจ๊ะ เออ ไม่อยากออกมาที่อยู่ใหม่เหรอคะ คือถ้าจะเทออกเลยเนี่ย ก็เกรงว่าเขาจะช็อกนะเนาะ เกรงว่าเขาจะช็อกก็เลยให้เขา เอ่อ ทำความรู้จักกับน้ำที่บ่อใหม่หน่อย โอ้ เหมือนลอยละล่องไหมเนี่ยคุณลุง ปิ่นท่วง
ตายมาจากเขา
อ่า หนึ่ง ไปแล้วหนึ่ง
ตายมาจากน้ำเขาเขาเปื่อย
อะไร เขาจะเอาปลาตายให้งั้นเหรอ
อ๋อมันตายมาแต่น้ำเขามันติดไฟเขาเปื่อไว้ ตายแต่อยู่น้ำเขาผมติดมาน้ำเขาด้วย
มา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 ปล่อยออกมาเลย เข้าไปอยู่ในถุงไม่ยอมออก อืม ให้ออกมาเลย นั่นนั่นนั่นน่ะ ไม่ออก ไม่ยอมออกจากก้นถุงตั้งหลายตัว อู้ มาแล้ว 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 มาอยู่ที่บ้านใหม่นะจ๊ะ มาอยู่ที่บ้านใหม่จะได้อยู่ที่มีน้ำเยอะๆนะจ๊ะ เดี๋ยวยายจะปล่อยใส่เองน้ำ เออ เป็นไงบ้าง ดุกอะไรเนี่ย
รัสเซีย
อืม น่าจะรอดแล้วไหม ตัวโตแล้ว
อืมตัวใหญ่แล้ว หลอดอยู่ ตายก็สิมีธรรมดา
ก็เอาตัวใหญ่หน่อยนะคะ มาก็กะว่าให้เขา รอดแหละ
ตัวละบาท
มีแถมไหมเนี่ย
แถมในนี่นะ สามร้อย
ไม่เขามีแถมบ้างไหมเนี่ย
มี
ปกติเขาก็ต้องแถมบ้างแหละ สามร้อยบาทมันจะต้องมีมากกว่าสามร้อยตัวสิถ้าแถม
สิมากตัวเนาะไปสิไปนับมัน
คนที่เขาขายเขานับ
นับอยู่แต่ว่าแถมเขาก็สิบ่แถมหลายดอกสิบตัวยี่สิบตัวนั่น
เฮ้ย ไม่ถึง อย่างมากก็สามสี่ตัวนี่แหละ ใครจะไปแถมมากขนาดนั้น อือหือ อุ๊ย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 เพื่อนเก่า เพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่ ดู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  ดูน้องทับทิม น้องทับทิมว่ายออกมาทักทายเพื่อนใหม่เลยนะคะ โอ้โห นึกว่าไม่อยู่แล้ว นึกว่าไปกันหมดแล้วที่แท้ก็ยังเหลืออยู่ มีน้องทับทิมเมื่อสักครู่นี้นะป้าเปียเห็นเขาว่ายออกมาทักน้องใหม่ มาทักน้องใหม่เลย
เหลือตัวเดียว
หวัดดี นั่นนั่นนั่นไปละน้องทับทิม โอ้ คงจะดีใจนะเนี่ย นึกว่าจะอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายละ ก็มีเพื่อนใหม่มาเลย น้องทับทิมคงจะ เอ่อ มีความสุขขึ้นเนาะ คงรู้สึกดีขึ้น เพราะว่านึกว่าได้อยู่ตัวเดียวโดดเดี่ยวเอกา อืม เพื่อนปลาไปไหนกันหมดก็ไม่รู้นะคะ โอ้โห อาจจะเหลือมากกว่าหนึ่งตัวอยู่ เพราะว่ามันมี มันมีที่ซ่อนนะคะ มีจอก มีจอก มีผักตบชวาให้เขาซ่อนตัวอยู่ ที่สำคัญต้องใส่น้ำเยอะหน่อย ประเดี๋ยวนก กระยางสีขาวชอบมาแวะเวียนเลาะอยู่แถวนี้ มันยิ่งเก่งอยู่ มันเก่งหาปลาด้วยพวกนี้ อ่า ถ้าน้ำน้อยก็เข้าทางมันเลย อืม ดำผุดดำว่ายแบบนี้ก็แสดงว่าชอบแล้วสิใช่ไหม ชอบไหมจ๊ะ ดุก ชอบบ้านใหม่อยู่เนาะ นี่เห็นดำผุดดำว่ายอยู่น่ะ โอ้เล่นน้ำสนุกเชียว อืม กว้างกว่าเดิมใช่ไหม กว้างกว่าที่สูเจ้ามานะ เอาเอาเอาตัวนั้นมันมันมันเล่นอะไรอ่ะ
มันชอบ
ฮะ
มันจะชอบ
เออ นั่นน่ะสิ มันไม่เหมือนกับว่ายเล่นนี่ มันดิ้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 นอู้ตายแล้ว
เหงามาแต่
อุ้ยนั่นไงนั่นไงฉันเห็นสองตัวแล้วน้องทับทิม ไม่ได้อยู่ตัวเดียวนะจ๊ะ มีเพื่อนอยู่ มีเพื่อนอยู่ เมื่อสักครู่นี้เขาออกมาสองตัว
ออกหัน
ออกมาทักทายเพื่อนใหม่เลย เออ น้องๆมา เออ น้องๆมาแล้วจ้ะ น้องทับทิม มาดูน้องๆหน่อยเร็ว ออกมาทักทายออกมาเยี่ยมกัน เขาก็คงจะรู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันนะน้องทับทิม อุ้ยอยู่ๆก็มีน้องๆมีเพื่อนๆมา นึกว่าเราจะได้อยู่กันเท่านี้ใช่ไหม เมื่อสักครู่นี้ที่แน่ๆป้าเปียกเห็นแล้วสองตัวมาด้วยกันทับทิม เลยนะคะ ก็หวังว่านะ หวังว่าบ่อของเราจะไม่ไม่ได้อยู่แบบ เปล่าดายเขาเรียกว่าเสียประโยชน์ทิ้งเปล่าๆ เพราะว่ามีบ่อเปล่าไม่มีปลานะคะ ทีนี้ก็ความจริงแล้วฤดูแล้งก็อยู่ข้างหน้าแหละ เดือนมีนาเมษา ถ้าไม่มีฝนน้ำก็คงจะร้อนน่าดูแต่ไม่เป็นไร บ่อก็ลึกอยู่นะคะ ถ้าเราใส่น้ำให้เยอะหน่อยบ่อน้ำก็คงจะไม่ร้อนนะคะ อืม ไหนลอง ให้อาหารบ้างสิ น้องจะกินอาหารไหม นี่แหละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เรา ไป เอาปลานะคะ ปลาดุกมาปล่อยแทนน้องทับทิมนะคะ ก็ลุ้นต่อไปรอดูว่าเขาจะมีชีวิตอยู่รอดไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ